พระอาตมามีสโลกไปให้ งานพุทธาภิเษกคราวนี้ที่บอกว่า อย่าทิ้งธรรม อย่าห่างเว้นการปฏิบัติธรรม นะ อันนี้เป็นเป็นตัวบอกเตือนสติไว้ เพราะถ้าผู้ใดทิ้งธรรมผู้ใดห่างเว้นธรรมแล้วจะไม่เป็นอย่างนี้ ไม่มีทรัพย์สมบัติใด ที่ผู้เกิดมาเป็นคนควรจะได้ และได้ให้แก่ตนจริงๆเลย ไม่มีไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆที่คนควรจะได้หรือได้ให้แก่ตนจริงๆไม่มี นอกจากทรัพย์สมบัติที่เป็น อาตมาใส่ในเครื่องหมายคำพูดไว้เลยว่าวิบากกรรม หรือวิบากธรรม วิบากธรรมก็เอาทอ ทอธงรอหันมอซะเลย นอกจากอันนี้นอกนั้นไม่มีอะไรควรได้หรือว่าได้จริงๆเลยมันไม่จริง ได้มา ห้าหมื่นล้าน มันก็ไม่จริงเดี๋ยวตายไปมันไม่จริง เดี๋ยวก็ตายจากกันห้าหมื่นล้านคุณจะทำพินัยกรรมเอาไว้หรือไม่ทำวินัยพินัยกรรมเอาไว้ก็ตามคนอื่นมันก็เอาไปแล้วคุณก็ไม่ได้เอาไปเอายัดใส่ปากไปลองดูสักบาทเดียว ต้องเอาไอ้สิ่งที่มันละลายไปไม่เป็นธาตุน้ำนะเดี๋ยวเป็นธาตุน้ำเป็นธาตุแก๊สไปหมดเอาไอ้ที่มันเป็นธาตุวัตถุมั่งเป็นธาตุไอ้โลหะอะไรนี่เขาเอาใส่เผาไว้ก็นั่นแหละละลายกองอยู่ใต้กองฟอนนั่นแหละ ไม่ไปไม่เอาไปได้สักอย่างไม่เป็นจริงเลย ต่อให้ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็ไม่ไปกับคุณ แต่มีวิบากกรรมเท่านั้นที่จะไปกับคุณ นั่นจริงกว่าทรัพย์สมบัติที่จริงกว่า ฟังดีๆนะ ไม่มีทรัพย์สมบัติใดที่ผู้คนเกิดมาเป็นคนควรจะได้และได้ให้แก่ตนจริงๆเลยนอกจากทรัพย์สมบัติที่เป็นวิบากกรรมหรือวิบากธรรมะ เข้าใจแล้วยัง ฮะ ดังนั้นทรัพย์สมบัติที่มนุษย์จะพึงได้จริงนั้นก็มีแต่กรรม ที่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม เราทำของเราอย่างไม่เป็นธรรมมันก็เป็นของเรา ทำอย่างเป็นธรรมก็เป็นของเรา นะ ก็มีแต่กรรมที่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมที่ตนทำหรือไม่ทำลงไปจริง เท่านั้น กรรมที่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมที่ตนทำหรือไม่ทำ ถ้าไหนเราเห็นว่าเป็นอกุศลหรือว่าไม่ยุติธรรมเราก็ไม่ทำ อันไหนเป็นธรรมยุติธรรมดีเป็นกุศลดีเราก็ทำ เพราะงั้นคุณจะทำหรือไม่ทำ มันเป็นกรรมของคุณทั้งนั้นแหละ กรรมที่ไม่ทำก็คือกรรมที่ไม่ทำ กรรมที่เป็นกรรมที่คุณทำก็คือกรรมที่คุณทำคุณทำกรรมใดไว้จริง อันนั้นแหละเป็นสมบัติของคุณ กรรมเท่านั้นแหละเป็นสมบัติ คุณก็เป็นทายาทของกรรมนี่เท่านั้นแหละ ที่จะได้จริงๆอ่ะนะ สรุปก็คือบุญหรือบาปเท่านั้น ฟังดีๆนะคนทุกวันนี้ไม่เชื่อกรรม ไม่เชื่อบุญไม่เชื่อบาป ไม่เชื่อกุศลไม่เชื่ออกุศล บาปอย่าพึงทำ ทำแต่บุญก็แล้วกัน หากับคนอย่างนี้จริงๆอ่ะเพราะงั้นคนที่นี่เรากำลังสั่งสมเรื่องนี้ใครไม่เชื่อก็เรื่องของเขาจริงๆอ่ะเราจะไปทำยังไงบังคับกันไม่ได้ใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ ใครจะเชื่อก็มาทำสิมันทำขนาดที่รู้ด้วยว่าบุญมันมีจริงกุศลมันมีจริงมันดีจริงมันติดตัวติดตนจริงยังทำยากจะตาย เดี๋ยวไม่มาภาคเพียรเอาแล้วมันจะไปได้อะไร เป็นเป็นนี่ก็ได้แล้วทำปุ๊บเดี๋ยวนี้ก็เป็นเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ทำไปแล้วสืบเนื่องติดต่อไปอะไรก็เป็นของมันไปจริงๆตลอดกาลนานนะ เพราะงั้นผู้ฉลาดจึงพึงสะสม บุญที่เป็นอริยทรัพย์นะกำหนดลงไปให้ชัดลงไปอีกว่าบุญที่เป็นอริยทรัพย์ ให้ดีให้ได้ดีที่สุดสูงที่สุดมากที่สุด